ได้ยิน ว่ามีการเป็นลมนะเจ้าที่คง ดูแลสมยานเรียบร้อยครับครับเข้าเรื่องเลยครับ ผมได้รับรายงาน จากมทบสองเก้าว่ามีญาติ มี <coughs> ญาติทหารใหม่ร้องเรียน เกี่ยวกับ การทารุณกรรม ทหารใหม่นะครับ ครับนโยบายของผบ.ทบ.เรื่องนี้นะครับ จะไม่ให้มีการ เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นภายในหน่วยของทหารเราเด็ดขาดนะครับ จะต้องตั้งการสอบนะครับขอข้อเท็จจริงและให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับ และจะดำเนินงานให้เร็วที่สุดนะครับ ครับผมขอคุยเยี่ยมกับไอ้ญาติทหารใหม่นิดนึงครับ
สื่อถอยครับเจ้าหน้าที่สหประจำพื้นที่ดูแลด้วยครับ
ครับเป็นไงน้องทหารดีขึ้นยัง
ดีขึ้นแล้วครับดีขึ้นแล้วครับ
อืมเอา
ตอนนี้เจ้าที่
ครับตามที่ผมพูดแล้วนะครับเพราะว่าจะ ดูแลแล้วก็ตามการสอบให้ ความถูกต้องให้มันเกิดขึ้นแล้วก็ทั้งสองฝ่ายให้มันมีความยุติธรรมนิดหนึ่งนะครับ
เกิดเรื่องนี้ขึ้นได้ไงครับ
ครับขอบคุณครับ
เกิดขึ้นได้ไงครับท่านครับ
ขอบคุณครับนะครับครับ
เพื่อนผมครับเพื่อนผมเพื่อนผมครับเพื่อนผมคนดี เพื่อนทำอะไรครับเพื่อนผมคนดีนะครับเพื่อนผมคนดีเพื่อนผมคนเพื่อนผมคนดีเพื่อนผมคนดีนะครับอย่านะครับเพื่อนผมคนดีมากๆนะครับคนดีคนดีเขามีโล่กับใบประกาศด้วยนะครับเพื่อนผมคนดีอย่าอย่าครับเพื่อนผมคนดีอย่าทำอะไรเกินกว่าเหตุนะครับผมช่อง เอ็ม พี Channel ครับ
ปิดสถานการณ์